วันนี้พามาดูสวนส้มเราเอง นะครับ ช่วงนี้ช่วงเดือนตุลาส้มที่ออกมาเนี่ยมันจะออก เขียวๆหน่อยนะครับ ยังไม่ใช่ ถึงรสชาติของมันนะครับ อันนี้ลองแกะให้ดูสีสันใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันจะออกอมเปรี้ยวหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูที่ผมแกะมาจากต้นมาลองชิมดู ผิวนี่ยังออกส้มๆแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวเนื้อเม็ดส้มนี่ออก ส้มแล้วแต่ว่าถ้าจริงๆพันธุ์มันจริงๆถึงฤดูมันเนี่ยในช่วงประมาณมกราคือสวนเนี้ยทำส้มช่วงเดือนมกรานะปลายพฤศจิกาไอ้ปลายธันวามกรากุมภาเป็นช่วงตรุษจีนอันนั้นจะได้รสชาติของส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งที่แท้จริงแล้วก็ตัวเนื้อส้มเนี่ยสีมันจะออกส้มเข้มกว่านี้นะครับอันนี้รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหน่อยอ่ะ มันยัง มันอมเปรี้ยวมากกว่าอมหวาน อ่า